จะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเป็นนักสนทนาที่ดีหรือไม่ จะรู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เราปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น วิธีการที่เราพูดคุยกับผู้อื่นเนี่ยเป็นแนวทางที่เหมาะสมแล้วหรือยังครับ วันนี้ครับเทมจะเอา 8 เทคนิคครับที่จะทำให้ใครๆก็อยากคุยกับคุณมาเล่าสู่กันฟังครับ จากหนังสือ How to Know a Person ศิลปะการรู้จักกันให้ลึกซึ้งของคุณเดวิดบรูคส์ครับไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณหรือคนและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ และเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะฮะ วันนี้เราอยู่ในหนังสือกันที่ชื่อว่า How to Know a Person ครับ ศิลปะการรู้จักกันให้ลึกซึ้งนะครับ รู้จักกันอย่างที่เป็น มองเห็นกันอย่างที่ใช่ และเข้าใจกันกว่าที่เคยครับ ของคุณเดวิดบรูคส์นะครับก็ เอาสำนักพิมพ์ howto นะฮะเอามาแปลนะครับ โดยคุณมันตาคลังบุญครองนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเทมซื้อหนังสือเล่มนี้มาสักพักนึงแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสหยิบขึ้นมาอ่านเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเหมือนเดิมเนาะ ใครที่ยังไม่เคยฟังเทมเล่าถึงหนังสือนะครับ เทมจะ เล่าถึงคอนเซปต์เนาะ แล้วก็หยิบยกบางบทที่เทมคิดว่าเทมชอบมากๆนะครับ ออกมาเล่าสู่กันฟังพร้อมกับเสริมความคิดนะครับ เสริมประสบการณ์บางอย่างของตัวเองให้กับเพื่อนๆฟังด้วยเหมือนกันเนาะ จะได้เห็นมุมมองที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เทมอยากจะเปิดหนังสือเล่มนี้ด้วยคำโปรยปกหลังก่อนนะครับ ว่าธีมเล่มนี้มันดูแล้วมันน่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ คุณเดวิดบรูซเขาบอกแบบนี้ครับว่ามีทักษะหนึ่งครับที่มันอยู่ในใจกลางของผู้คนนะฮะ ครอบครัว โรงเรียนชุมชนหรือว่าสังคมที่ดีครับ ทักษะที่ว่ามันคือความสามารถในการมองเห็นคนอื่นอย่างลึกซึ้งนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าเรารู้จักผู้คนอย่างถูกต้อง ซึ่งคำว่าการรู้จักในที่นี้ครับ ไม่ใช่แค่การใช้ว่าแบบทดสอบบุคลิกภาพเพื่อให้รู้ว่าคนเป็นคนประเภทไหน คนคนนั้นเป็นคนประเภทไหนอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่า จริงๆแล้วมันคือการทำความรู้จักกับคนเหล่านั้นครับ ในหลายแง่มุม ในหลายมิติครับ ไม่ใช่แค่นิสัยใจคอ สิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบนะครับ ทักษะของเขาอันไหนเก่งไม่เก่งอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่ายังรวมไปถึงการเลี้ยงดูในครอบครัวด้วยนะครับ วัฒนธรรมที่เขาเติบโตมา ค่านิยมในชุมชน หรือแม้แต่ความเจ็บปวดในวัยเด็กของพวกเขา การทำความรู้จักผู้คนผ่านเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยครับ จะทำให้เราเข้าใจผู้คนในแง่มุมที่กว้างขึ้นและลึกขึ้นครับ พวกเขาเองครับก็จะรู้สึกว่ามีคนมองเห็น มีค่า มีคนรับฟัง แล้วก็มีคนเข้าใจ ผู้คนก็จะลุกง่ายขึ้นนะครับ ในยามที่พวกเขาล้มเหลวครับ เพราะว่าเขาก็จะมีพลังใจมากขึ้น เวลาที่เขาต้องเจอกับปัญหาต่างๆนั่นเอง แต่ว่าน่าแปลกใจครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยกลับไม่ค่อยมีทักษะนี้กันสักเท่าไหร่ครับรอบตัวของเรามันจึงมีคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีตัวตน ไม่มีใครมองเห็นแล้วก็ถูกเข้าใจผิดอยู่มากมายเลย เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ครับ คุณเดวิดบรูคส์เนี่ยเขาจะดึงความรู้ด้านจิตวิทยาแล้วก็ประสาทวิทยาศาสตร์นะครับรวมกับประสบการณ์จากโลกของการแสดงปรัชญาประวัติศาสตร์และการศึกษานะฮะมานำเสนอวิธีเชื่อมโยงกับผู้คนนะครับโดยตั้งคำถามสำคัญว่า ถ้าคุณอยากจะรู้จักคนคนหนึ่งจริงๆเนี่ยคุณควรจะให้ความสนใจพวกเขาแบบไหนครับควรจะมีบทสนทนากันแบบไหนควรให้ความสำคัญกับเรื่องราวส่วนไหนของคนคนนั้นนะครับทักษะนี้เนี่ยไม่เพียงจะสามารถเยียวยาสังคมที่แตกแยกแล้วก็สังคมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่เจ็บปวดได้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเมื่อเรามองเข้าไปในดวงตาของใครสักคนแล้วเนี่ยเราเห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตัวพวกเขาได้นะครับนี่คือความมหัศจรรย์ครับความมหัศจรรย์ก็คือเราจะได้เห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราเองเช่นกันนี่คือคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่ง ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนดีมากเลยนะทุกคนแล้วก็ผู้แปลแปลดีด้วยนะครับเพราะที่ว่าอ่านแล้วมันรู้สึกเข้าใจอ่ะมันไม่เหมือนอ่านหนังสือแปลธรรมดาที่ อาจจะแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแบบตรงๆแบบนั้นแต่ว่าคือเล่มนี้ผมก็คิดว่าเขาอาจจะ ผมไม่รู้ว่าเขามีวิธีการแปลยังไงนะแต่ว่าสิ่งที่เขาแปลออกมาเนี่ยมันเข้าใจง่ายมากเลยแล้วก็อ่านแล้วรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงหัวจิตหัวใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนังสือที่สนุกแล้วก็อ่านได้เข้าใจถึงวิธีคิดได้ดีมากอีกเล่มนึงเลยทีเดียวทีนี้กลับมาที่ตัว คอนเซปต์หนังสือนะครับอย่างที่บอกหนังสือเล่มนี้นะครับจะแบ่งเป็น3 part ด้วยกันครับทุกคน part แรกชื่อว่าฉันเห็นคุณนะฮะมันก็คือการพูดถึงว่าการที่เราเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยนะหรือว่าคนอื่นเนี่ยการที่เรามองคนคนหนึ่งเป็นคนจริงๆเนี่ยมันมองยังไง อันนี้คือ part ที่1นะครับ part ที่2ครับฉันเห็นคุณในยามที่คุณลำบาก นะครับ part เนี้ยก็คือเวลาเรามองเห็นคนแล้วใช่ไหมครับจริงๆแล้วเราสามารถที่จะมองลึกลงไปถึงความยากลำบากในชีวิตของเขาได้หรือแม้แต่ว่าในยามที่เขายากลำบากนะครับเราจะมีวิธีการพูดคุยกับเขามีวิธีการที่จะอยู่เคียงข้างเขายังไงนะครับให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความเข้าใจแล้วก็เขามีตัวตนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับนี่คือ part ที่2นะครับแล้วก็ part สุดท้ายครับฉันเห็นความแข็งแกร่งของคุณนะครับ part เนี้ยก็จะเป็น part ที่จบด้วยโอเคพอเราเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมฮะเห็น เราทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่เคียงข้างเขาได้แล้วนะครับ part สุดท้ายจะบ่งบอกว่าแล้วอะไรล่ะคือ ความเก่งกาจนะครับความแข็งแกร่งลึกๆที่คุณมีอยู่แม้ว่าคุณจะยากลำบากในชีวิตช่วงนั้นมากก็ตามคุณจะมีความสามารถที่จะทำให้เขามองเห็นความแข็งแกร่งในตัวของพวกเขาได้นะครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับเมื่อคุณทำ3อย่างของ3 part นี้ได้ครับคุณจะเริ่มเข้าใจด้วยนะครับว่าสิ่งที่คุณมองเห็นในตัวคนอื่นนะครับมันจะสะท้อนกลับมาที่ตัวของคุณเองต่อไปและคุณจะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับนี่คือ3 part ของหนังสือเล่มนี้ฮะทีนี้ครับเรื่องที่อยากจะเอามาชวนเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับมาจากบทที่6ครับทุกคนนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสนทนานะครับพูดคุยที่ดีนะทำยังไงเราถึงจะเป็นนักสื่อสารนักสนทนาที่ดีกับคนรอบตัวเราได้นะครับคือเวลาเราพูดถึงคำว่าการสนทนาเนี่ยนะครับต้องพูดถึงนิยามในภาพรวมก่อนทุกคนคือหลายครั้งเนี่ยเวลาเรานึกถึงนักสนทนาที่ดีเนี่ยเราจะนึกถึงว่าเฮ้ยคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ พูดเก่งนะสามารถที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยรับฟังสิ่งต่างๆได้นะครับแล้วพูดเรื่องตลกได้เล่าเรื่องโอ้โหน่าสนใจไปหมดเลยนะครับคำถามคือนี่คือนักสนทนาที่ดีหรือเปล่า นะครับต้องบอกว่าสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเราเรียกคนคนนั้นว่านักเล่าเรื่อง แต่ว่ายังไม่ใช่นักสนทนาที่ดีนะครับแล้วนักสนทนาที่ดีคืออะไรครับนักสนทนาที่ดีเนี่ยคือคนที่เก่งกาจในการที่จะเอื้อให้เกิดการแลกเปลี่ยน2ทางครับทุกคนนักสนทนาที่ดีสามารถจะนำผู้คนที่มีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยไปสู่ความเข้าใจร่วมกันบางอย่างได้ นะครับนี่คือคำว่านักสนทนาที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าแกะคำคำนี้ออกมาเนาะก็จะเห็นว่า keyword คืออะไรครับการแลกเปลี่ยน2ทางคุณต้องทำให้เขาที่ คนอื่นเนี่ยต้องกล้าที่จะพูดคุยกับคุณนะครับมีคิดอะไรในใจติดอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาต้องรู้สึกสบายใจมากพอที่จะพูดคุยกับคุณได้นะครับแล้วคุณเองก็ต้องรับฟังแล้วก็ตอบสนองบางอย่างกับเขาในทางที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีตัวตนและเขาถูกมองเห็นนะครับเขาได้รับความเข้าใจคราวนี้อยากชวนคุยต่อครับว่าแล้วการสนทนาที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับการสนทนาที่ดีนะครับคุณเดวิดบรูคส์เนี่ยเขาบอกว่ามันคือการที่เราร่วมกันค้นหาแล้วก็สำรวจครับ คือใครบางคนเนี่ยอาจจะพูดถึงไอเดียบางอย่างขึ้นมาแล้วก็คนหนึ่งในนั้นก็อาจจะพิจารณาแก่นสำคัญของไอเดียนั้นแล้วก็นำมาคิดสลัตะอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็นำเสนอมุมมองของเขานะครับที่มาจากความทรงจำบางอย่างของตัวเองร่วมไปด้วยนะแล้วก็ส่งกลับไปที่ต้นทางครับเพื่อฟังความตอบกลับ นี่คือการสนทนาที่ดีครับทุกคนการสนทนาที่ดีเนี่ยจะช่วยจุดประกายให้พวกเราเนี่ยมีความคิด อย่างที่เราอาจจะไม่เคยมีมาก่อนนะครับนอกจากนี้นะครับเราอาจจะพบว่าบทสนทนาที่ดีเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นจากจุดเริ่มต้นหนึ่งแต่ว่ามันไปจบลงตรงไหนก็ไม่รู้ว่าอีกที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเกิดการ bounce ความคิดนะครับจุดประกายทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างร่วมกันกันไปมานะครับจนกระทั่งบางทีมันอาจจะไปจบในอีกที่หนึ่งเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนี่คือการสนทนาที่ดีเพราะว่ามันเกิดการแลกเปลี่ยนไปและกลับแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนมุมมองไอเดียกันไปมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันต่อครับว่าจากที่เทมพยายามชวนเล่าคำนิยามของนักสนทนาที่ดีนะการสนทนาที่ดีออกมันน่าจะมีหน้าตาประมาณไหนเนี่ยนะครับถัดไปครับเราจะมาคุยกันต่อครับว่าแล้วมันมีวิธีการยังไงล่ะหรือว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างไหมที่เราสามารถหยิบยกขึ้นมาใช้ครับเพื่อให้เรากลายเป็นนักสนทนาที่ยอดเยี่ยมได้มากขึ้นครับและนี่ก็คือ8 เทคนิคที่จะทำให้ใครๆก็อยากคุยกับคุณมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปกันทีละข้อกันนะฮะข้อแรกครับข้อแรก คุณเดวิดบรูคส์นะครับเขาบอกว่าให้มองความสนใจจดจ่อครับว่ามันเป็นสวิตช์นะว่าคุณจะเปิดหรือว่าปิดนะครับไม่ใช่สวิตช์แบบหรี่ไฟเนาะคือปกติอันนี้เขาพยายามจะเปรียบเทียบกับสวิตช์ไฟเนาะว่าเป็น on off เนาะไม่ใช่สวิตช์แบบที่มันหมุนเพื่อเพิ่มความสว่างของไฟหรือว่าหรี่ให้ไฟมัน dim ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พูดง่ายๆครับว่า คือเวลาเราบอกว่าเราจะมีความสนใจคนอื่นนะครับเวลาคนอื่นสนทนากับเราเนี่ย นะเราต้องตัดสินใจครับว่าเราจะเปิดสวิตช์ที่จะจดจ่อกับการรับฟังของคู่สนทนาของเรานะครับความสนใจจดจ่อเนี่ยไม่มีนะว่าแบบเอ้ยสนใจเยอะสนใจน้อยมันมีแค่มีหรือไม่มีเพราะว่าเมื่อไรก็ตามครับที่คุณสนใจน้อยคุณสังเกตแล้วกันเนาะสมมติว่ามีใครก็ไม่รู้แหละมีอาจจะเป็น ลูกน้องคุณก็ได้ครับเดินเข้ามาคุยกับคุณที่โต๊ะทำงานแล้วคุณกำลังนั่งพิมพ์งานอยู่ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะเนี่ยสมมติผลลูกน้องคุณพูดอะไรคุณไปคุณก็อือออืออแต่คุณก็มองแต่หน้าจอพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่ตลอดแบบนี้ครับคืออันเนี้ยคือสิ่งที่คุณพยายามแบ่งแยกความสนใจเนาะตาคุณมือคุณอาจจะพิมพ์อยู่ที่ หน้าจอคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าปากคุณก็เอออะเออออะไรไปเรื่อยๆอะนะแล้วก็เอออไปกับคนที่ลูกน้องที่มานั่งพูดอะไรให้คุณฟังอยู่ที่โต๊ะเนี่ยคือในมุมเนี้ยคุณอาจจะคิดว่าคุณแบ่ง ความสนใจได้แต่ในความเป็นจริงแล้วครับลูกน้องคุณจะ perceive หรือว่าจะเข้าใจเลยว่าคุณไม่ได้รับฟังอะไรเขาอย่างจริงจังเลยเพราะฉะนั้นครับกลับมาที่เรื่องความสนใจจดจ่อนะครับคุณต้องเลือกครับว่าคุณจะมีหรือไม่มีไม่มีหรอกว่าความสนใจระดับมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะเวลาคุณจะคุยกับใครคุณต้องเลือกเลยนะครับคราวนี้ มันมีเทคนิคอยู่ เป็นประโยคง่ายๆแล้วกันที่เขาแนะนำแล้วกันนะครับเขาใช้คำว่า slant นะครับ slant S L A N T นะ slant นะครับ มันย่อมาจากภาษาอังกฤษ5ตัวถูกไหมตัว S ก็คือ sit up นะครับ <laughs> คืออะไรฮะการที่คุณจะคุยกับคนอื่นเนี่ยให้คุณนั่งตัวตรงก่อน ให้คุณดูแบบว่า มีความเหมือนตั้งใจที่จะพูดคุยนะครับตั้งตัวตรงขึ้นมาก่อนนะฮะอย่างที่2ครับตัว L ก็คือ lean forward นะครับก็คือโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงเวลาใครคุยกับเราแล้วเราโน้มตัวเข้าไปหาคนเหล่านั้นเนี่ยคนเหล่านั้นเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามที่จะเงี่ยหูเข้าไปฟังเราพยายามที่จะเข้าไปตั้งใจรับฟังสิ่งที่เขาพูดเพราะฉะนั้น lean forward จึงเป็นเทคนิคที่จึงทำใช้บ่อยมากนะครับสังเกตก็คือจะนั่งค่อนข้างโน้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับอันถัดมาตัว A เนาะก็คือ ask questions นะครับก็คือถามคำถามแหละนะถัดมาครับตัว N เนาะ มาจาก nod your head หรือว่าพยักหน้านะแบบ ใครพูดอะไรมาก็เห็นด้วยก็พยักหน้าแบบเอออไปด้วยนะครับการที่คุณแสดงอวัจนภาษาหรือ การแสดงออกทางท่าทางประกอบเนี่ยนะฮะมันทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าคุณใส่ใจแล้วก็คุณสนใจในสิ่งที่เขาพูดนะครับสุดท้ายตัว T นะครับก็คือ track the speaker นะครับก็คือติดตามผู้พูดนั่นเองนะครับคนพูด พูดอะไรคุณก็ follow ตามประเด็นนั้นไปด้วยนะครับ คุณจะทวนคำถาม ทวนคำพูด ทวนความเข้าใจอะไรของคุณก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อให้ผู้พูดเนี่ยได้รู้สึกว่าคุณน่ะพยายามฟังอย่างตั้งใจและคุณ catch up ประเด็นที่เขาพูดตามได้เรื่อยๆนะครับ นี่คือเทคนิคที่ชื่อว่า slant นะครับ คราวนี้นี่คือข้อแรกเนาะ คราวนี้ผมจะพามาสู่ข้อที่2นะครับ ข้อที่2เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นผู้ฟังที่เสียงดังนะครับเทคนิคคืออย่างนี้ฮะ ยกตัวอย่างเช่นเวลามีใครมาพูดอะไรกับคุณนะแล้วเวลาคุณฟังอยู่นะครับ ถ้าคุณแบบโอ้ แสดงแบบเสียงอะนะแสดงเสียงบางอย่างร่วมด้วยอ๋อใช่ใช่ นะฮะดูแบบว่ามี sound effect ประกอบอะนะครับ ไอ้นี่แหละไอ้ sound effect ประกอบนี่แหละครับ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกดีมากเลยนะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณนะมีอารมณ์ร่วมนะฮะมีความพยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับแล้วก็มันทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาได้รับความสำคัญนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อคุณเป็นฝ่ายพูดอะไรแบบนี้นะคือถ้ามีคนที่ทำแบบนี้กับคุณผมว่าคุณน่าจะรู้สึกดีเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าคนฟังคนนั้นพยายามที่จะ get เนาะ get feeling get understand with your situation something นะครับไปเรื่อยๆตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันและกันนะคราวนี้มาสู่เทคนิคข้อที่3ครับเลือกสิ่งที่คุณเคยนะครับคราวนี้ต้องบอกว่างี้ฮะคนมากมายเนี่ยครับมักจะคิดว่าผู้คนเนี่ยชอบที่จะได้ยินเรื่องใหม่ๆใช่ไหมเรื่องที่เขาไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้นะฮะมันดูแล้วมันโอ้น่าตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับทุกคนคนเราเนี่ยครับมันชอบคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เรา คุ้นเคยมาแล้วในระดับหนึ่งนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า relevant นะครับก็คือ คุณอาจจะ คุยกับหนังที่คุณเคยดูมาแล้วนะครับแต่คุณต้องรู้นะว่าคนที่คุณคุยด้วยเขาเคยผ่าน ประสบการณ์อะไรบางอย่างมาคุณจะได้คุยที่มันเป็นประสบการณ์ที่มันร่วมกันได้เนาะเช่นบางคนอาจจะเล่นกีฬาบางคนอาจจะชอบดูภาพยนตร์อะไรแบบนี้บางคนอาจจะเล่นเกมนะครับคุณก็สามารถที่จะเลือกคุยที่มัน relevant นะหรือเกี่ยวข้องสอดคล้องไปกับตัวตนของคนคนนั้นมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขา get along นะไปด้วยกันกับเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็น แนวทางบางอย่างคือคุณสามารถที่จะสังเกตนะคือถ้าคุณเจอคนใหม่ครับคุณจะสามารถที่จะทำการบ้านล่วงหน้าผ่านการดูทางโซเชียลมีเดียผ่านทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะดูผ่าน LinkedIn อะไรแล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่งว่าการสังเกตนะครับสมมติคุณไปประชุมในสถานที่ของเขาเนี่ยจะสังเกตว่าในห้องนั้นเนี่ยเขามีอะไรที่มันแสดงถึงความชื่นชอบในตัวของเขาหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งง่ายๆนะครับปกติตัวแล็ปท็อปที่ทุกคนใช้เนี่ยนะหลายคนเลยครับชอบเอาสติกเกอร์บางอย่างมาแปะไว้ที่แล็ปท็อปของตัวเองนะครับอีสติกเกอร์ที่มันแปะอยู่ที่แล็ปท็อปเนี่ยคุณสามารถดูได้นะแล้วคุณก็อาจจะชวนคุยถึงสติกเกอร์เหล่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่เลือกอะไรบางอย่างมาแปะที่แล็ปท็อปตัวเองเนี่ย เรามักจะเลือกในสิ่งที่เราอยากจะ represent นะอยากจะแสดงออก อยากจะทำให้คนอื่นเห็นว่าเราชื่นชอบสิ่งนั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากครับที่เขาจะชื่นชอบสิ่งที่เขาเอาสติกเกอร์มาแปะอยู่ที่หน้าจอแล็ปท็อป ตลอดแน่ๆนะครับ นี่คือเทคนิคละกันที่อาจจะแบ่งปันเล่าสู่กันฟังในข้อที่ 3 ถัดมาครับข้อ 4 ครับ ทำให้อีกฝ่ายเป็นเจ้าของเรื่องราวไม่ใช่พยานนะครับ ข้อนี้ต้องเล่าแบบนี้ครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมักไม่ค่อยจะให้รายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงเท่าไหร่เวลาเล่าเรื่องครับ แล้วก็มักไม่พูดถึงรายละเอียดสำคัญบางอย่างด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณถามคำถามที่เฉพาะเจาะจงนะครับ เช่น เฮ้ย เจ้านายของคุณนั่งตรงไหนหรอตอนที่เขาพูดแบบนั้นแล้วก็คุณอาจจะตอบไปว่า และคุณตอบไปว่ายังไงล่ะตอนเจ้านายถามอะไรแบบเนี้ย พวกเขาจะย้อนนึกถึงช่วงเวลานั้นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณใส่ความเฉพาะเจาะจงเข้าไปในคำถาม ให้เขาได้พยายามนึกภาพของสถานการณ์และบริบทนั้นมากขึ้นนะครับ นักสนทนาที่ดีเนี่ยมักจะถามหาเรื่องราวนะเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือว่าประสบการณ์เฉพาะและพูดคุยลึกลงไปนะครับ ไม่ได้แค่อยากคุยว่าเกิดอะไรขึ้นแบบกว้างๆรวมๆอะไรเงี้ย แต่เขาอยากจะรู้ว่าคุณมีประสบการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไงนะฮะ นี่คือเทคนิคข้อที่ 4 ครับ ลองถามในรายละเอียดบางอย่างเพิ่มเติมดู จะทำให้ คนเล่าเนี่ยดูมีความรู้สึกว่าเขามีอรรถรสได้ มองเห็นภาพได้นึกย้อนถึงประสบการณ์ตรงนั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจความรู้สึกของผู้เล่าได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาข้อ 5 ครับ อย่ากลัวความเงียบครับทุกคน คือต้องบอกว่าหลายครั้งเนี่ยเรามักจะชอบนึกว่าการสนทนาที่ดีมันคือการสนทนาที่เราต่อมุกกันไปมาต่อเอะอะไรเงี้ยไม่มีช่องว่างเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณคุย มันขึ้นอยู่กับบริบทที่คุณ พูดคุยกันณขณะนั้นด้วยนะครับ หลายครั้งเลยครับ การสนทนาที่ลึกซึ้ง การสนทนาที่มีคุณค่าเนี่ยเกิดจากการมีช่วงเวลาในการหยุดคิด หยุดนึกที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะบอกเล่าความรู้สึกและบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองได้อย่างชัดเจน ได้อย่างลงลึกถึง ความรู้สึกของตัวเองได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวว่าคุณจะมี dead air มีระยะเวลาทิ้งห่างอะไรมากขนาดนั้นนะครับ การสนทนาที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดติดต่อกันตลอดเวลา แต่ว่าเราสามารถที่จะหยุดนึกนะครับ แล้วค่อยสนทนาพูดจาบางอย่างออกไป จะทำให้เราได้ใช้ความเงียบเนี่ยมาเป็นเพื่อนเนาะ ทำให้คือคุณลองดูแล้วกันเวลาถ้าเราเห็น speaker เก่งๆหลายท่านครับ เขาจะมีจังหวะหยุดเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนรักคู่กายของเขาเลย เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่เขาควรจะหยุดเพื่อให้คนได้นึกในสิ่งที่เขาพูด หรือแม้กระทั่งเขาควรจะหยุดนานแค่ไหนเพื่อที่จะคิดและค่อยตอบคำถามบางอย่างออกไป ซึ่งมันแสดงถึงการพูดนะครับที่ได้ไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเอง นี่คือ ข้อที่5ครับ อย่ากลัวความเงียบ ถัดมาครับข้อ6ครับ วนกลับมาที่เดิมนะครับ ฟังแล้วงงนะวนกลับมาที่เดิมคืออะไร เขาบอกอย่างนี้ฮะนักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะมีแนวคิดที่เรียกว่าการวนกลับมาที่เดิมครับ นั่นคือการที่คุณทวนนะสิ่งที่อีกฝ่ายพูดไปแล้วครับ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับสารที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับเจตนาของผู้พูดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำพูดว่า ผมเข้าใจถูกไหมนะที่คุณพูดแบบนี้นะครับ หรือว่าโอ้วันนั้นที่เธอพูดเนี่ยแสดงว่าเธอรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมอะไรแบบนี้นะฮะคือมันเป็นการเหมือนถามทวนสิ่งที่เขาพูดทวนความรู้สึกของเขาเพื่อให้เราพยายามที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเราพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกของเขาอย่างจริงๆนะครับนี่คือเทคนิคข้อที่6คือวนกลับมาที่เดิม ซึ่งข้อนี้ปกติแล้วนะครับถ้าคุณเป็นคุ้นเคยกับ moderator เนาะเวลาคุณดูใคร moderate panel เนี่ยมีคนมานั่งรอบนั่งวงสนทนาใช่ไหมแล้วก็มี moderator คนกลางๆเนี่ยคนที่เป็น moderator เนี่ยมักจะชอบใช้เทคนิควนกลับมาที่เดิมครับก็คือพยายามที่จะทวนสิ่งที่ panelist หรือว่าผู้ที่พูดอยู่ในวงสนทนาเนี่ยได้พูดนะซึ่งการวนกลับมาที่เดิมเนี่ยมันเป็นการที่นอกจากจะทวนความรู้สึกแล้วทวนความเข้าใจตัวเองแล้วนะครับยังช่วยเหมือนสรุปความแล้วก็ทวนความเข้าใจของ ผู้ฟังท่านอื่นที่ฟังอยู่ในณที่เป็น audience ที่ฟังวงสนทนาเนี่ยนะครับได้เข้าใจตรงนี้ได้มากขึ้นแล้วก็เห็นภาพเดียวกันตามไปด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคมาตรฐานที่ทำให้การสนทนาเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับถัดมาข้อ7ครับ เขาบอกว่า ให้เราใช้โมเดลหมอตำแยหมอตำแยคืออะไรใช่ไหมฮะหมอตำแยคือนี่ครับก็คือหมอทำคลอดนั่นแหละทุกคนนะคือเขาบอกอย่างนี้ฮะว่าคุณลองนึกถึงสถานการณ์แล้วกันเวลาเราพูดถึงหมอทำคลอดอะไรเงี้ยเนาะคือหมอตำแยเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เป็นคนคลอดลูกเองนึกออกไหมแต่ว่าเขาเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือให้อีกคนได้คลอดลูกออกมาซึ่งจริงๆเขาเปรียบเทียบอย่างนี้แหละครับว่าการคลอดลูกก็เหมือนการสร้างบางอย่างออกมาเนาะการพูดอะไรบางอย่างออกมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นหมอตำแยเนี่ยก็คือเราต้องเป็นผู้คอยช่วยสนับสนุนนะครับคอยสนทนาโดยที่ไม่ชี้นำด้วยความคิดเห็นเนาะแล้วก็เราพยายามที่จะรับแล้วก็ต่อยอดจากความคิดเห็นของอีกฝ่ายที่สร้างขึ้นมานะครับคุณที่เป็นหมอตำแยเนี่ยนะฮะเขาจะอยู่ตรงนั้นเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีหน้าที่ที่จะคอยกระตุ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลองดูแล้วกันว่าในการสนทนาเนี่ยคุณเป็นคนที่พยายามจะโหไปพูดชี้นำคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นหมอตำแยนะคอยทำให้เขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายใจนะครับต่อยอดทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นพระเอกมากขึ้นนะนี่คือโมเดลหมอตำแยนะครับนะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับทุกคนข้อนี้ เขาบอกว่าอย่าข่มประสบการณ์คนอื่นนะคือผมว่าหลายครั้งเราเคยเจอครับเวลาคนอื่นเนี่ย สมมุติเราไปปรึกษาเรื่องปัญหากับใครแล้วกันเนาะเนี่ยโอ้ยฉันมีปัญหานะวันนั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันเครียดมากๆเลยนะหัวหน้าไม่เข้าใจฉันนะครับคือถ้าคุณเป็นคนที่ บางทีคุณอาจจะหวังดีเนาะแต่ว่าคุณอาจจะมีวิธีการที่อาจจะไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไร คราวที่แล้วเนี่ยฉันเจอหนักกว่าแกอีกอย่างเงี้ยฮะคือกลายเป็นว่าอ้าวไอคนที่ไปปรึกษาเนี่ยสมมติเราไปปรึกษาเนี่ยนะฮะเราต้องการจะไประบายขอคำแนะนำเนี่ยเรารู้สึกแย่ไปเลยนะแทนที่เราจะได้พูดเรื่องของเราได้ระบายเรื่องของเราเนี่ยกลายเป็นว่าเรามาฟังคนอื่นมาข่มเรื่องความเจ็บปวดรวดร้าวซึ่งกันและกันนะครับไม่รู้เราจะมาแข่งกันเรื่องนี้ทำไมใช่ไหมฮะคือเนี่ยครับหลายครั้งเราต้องระวังนะครับไม่ให้เราดึง ความเป็นพระเอกเนาะจากตัวคนที่ต้องการจะสนทนาเนี่ยกลับมาที่ตัวเราโดยการไปข่มคนอื่นนะเพราะมันจะกลายเป็นว่าเวลาเราเอาเรื่องพวกนี้มาข่มกันนะมันจะกลายเป็นเราจะดึงทุกอย่างกลับมาที่ตัวเราเองเสมอเลยนะครับเราจะดึงความสำคัญกลับมาที่ตัวเราเองเสมอเลยซึ่งวิธีการนี้ไม่เคยเป็นวิธีการที่ทำให้ผู้ที่ต้องการจะมาปรึกษาเราเนี่ยนะครับเขารู้สึกดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับให้เรา เริ่มจากการฟังประสบการณ์ของเขาให้จบเสียก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเสริมเติมเรื่องตัวเองเข้าไปโดยที่ไม่ต้องไปข่มเขาว่าฉันเจอมาเยอะกว่าฉันหนักกว่าฉันยังไม่อะไรคือมันจะกลายเป็น toxic กันไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่8นะครับอย่าข่มประสบการณ์คนอื่นนั่นเองนะฮะก็ เดี๋ยวเทม recap ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่1นะข้อที่1นะเทคนิคก็คือให้มองว่าความสนใจจดจ่อคือสวิตช์ปิดหรือเปิดนะคือคุณต้องเลือกว่าคุณจะเปิดหรือคุณจะไม่มีเลยเท่านั้นแหละครับข้อที่2นะครับต้องเป็นผู้ฟังที่เสียงดังนะครับก็ส่งนะ sound effect บางอย่างไปประกอบการสนทนาด้วยเสมอเลย นะครับนี่คือข้อที่2ครับข้อที่3ครับให้เลือกสิ่งที่คุณเคยมาใช้ในการพูดคุยกันผมให้ keyword คำว่า relevant นะครับก็คือสอดคล้องเกี่ยวข้องกับผู้สนทนาของเรานะครับถัดมาข้อที่4ครับก็คือทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องราวครับไม่ใช่แค่พยานเนาะเจ้าของเรื่องราวก็คืออะไรก็คือให้เขาเล่ารายละเอียดเล่าความรู้สึกเล่าถึงประสบการณ์ได้อย่างเห็นภาพเนาะสมน้ำสมเนื้อนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็ลงรายละเอียดกับเหตุการณ์ให้มากขึ้นนะครับถัดมาข้อ5ครับอย่ากลัวความเงียบฮะการพูดคุยที่ดีบางครั้งเนี่ยความเงียบเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับถัดมาข้อ6ครับวนกลับมาที่เดิมนะก็คือการทวนสิ่งที่อีกฝ่ายพูดไปแล้วนั่นเองนะครับถัดมาข้อที่7ครับโมเดลหมอตำแยครับเป็นผู้ฟังที่ดีเนาะเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือนะ support ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะครับแล้วก็ต่อยอดจากการสนทนาของเขานั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่8ครับทุกคนอย่าข่มประสบการณ์ของคนอื่นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ8เทคนิคครับที่จะทำให้ใครๆก็อยากจะพูดคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นและจะทำให้คุณกลายเป็นนักสนทนาที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นถ้าสังเกตดีๆนะทุกคนสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับการพูดสักเท่าไหร่เลยนึกออกไหมมันเป็นการ reaction นะการตอบกลับทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณสังเกตดีๆครับ ผู้ที่สนทนาที่เก่งที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะฮะต้องเริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดีเสียก่อนนะครับเพราะถ้าคุณไม่ฟังคนอื่นเนี่ยคุณก็จะสนทนาในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้อยากฟังเลยคุณจะไม่ได้คุยในเรื่องเดียวกันกับที่เขาต้องการจะสื่อออกมาเลยนะครับคนที่สนทนาเก่งจึงเริ่มจากการฟังเก่งก่อนนั่นเองและนี่ก็คือเทคนิคนะครับที่เทมอยากจะหยิบยกมาแบ่งปันให้ฟังจากหนังสือ How to Know a Person นะครับศิลปะการรู้จักกันให้ลึกซึ้งของคุณเดวิดบรูคส์สำนักพิมพ์ amarin howto นั่นเองนะครับก็หวังว่าสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังนี้จะเป็นประโยชน์นะทุกคนยังไงถ้าชอบนะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับหนังสือไม่ดีมากเลยนะทำให้เราได้ทบทวนเนาะความเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยาเรื่องความสัมพันธ์การมองเห็นตัวเองการทำความเข้าใจกับชีวิตของคนอื่นนะครับแล้วก็มองเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของความรู้สึกของเราได้มากขึ้นด้วยนะครับก็นะลองไปหาซื้อกันได้นะครับก็สุดท้ายก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับขอฝากหนังสือของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับเพราะชีวิตจะง่ายขึ้นเห็นถ้าใช้จุดเด่นของ introvert ได้ถูกทางครับหาที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S ครับทุกคนวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ